สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมนารุโตะนะครับ ทางช่อง NonDon Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาพบกันในเกม Pocket Incoming นะครับ ก็มีเพื่อนๆ request มานะครับสำหรับ การสุ่ม Limited Rune นะครับ ตอนนี้ก็ มีกิจกรรมเข้ามานะครับ ตอนนี้ใช้ช่วงเวลาระยะประมาณ สาม วันนะครับ สาม วัน ตอนนี้ก็ วันที่สองก็เหลือเวลาอยู่ประมาณ ห้า ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีเวลาพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับ ในการ สุ่มนะครับ สำหรับเซิร์ฟของเพื่อนๆมีกิจกรรมนี้หรือยังครับ สำหรับเซิร์ฟ ยี่สิบสี่ ที่ผมเล่นอยู่นะครับ ตอนนี้มีกิจกรรม Limited Rune อยู่นะครับ สำหรับ Rune นี้ก็จะเอาไว้อัพในช่วงที่เราเลเวล หกสิบหก นะครับ ก็จะมีการให้ ใส่ rune เข้าไปในตัวฮีโร่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตรง Rune Stone ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็ จะมีให้เราใส่ rune ได้ตามเลเวลนะครับ ตอนนี้ผมเลเวล หกสิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้ หกสิบเจ็ด แล้วนะครับ ก็จะใส่ rune ได้ทั้งหมด ห้า เม็ดนะครับ อ่า ก่อนที่เราจะมาปรับแต่ง rune แล้วก็ อัพ rune นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไป สุ่ม rune ให้เพื่อนๆดูนะครับ จากกิจกรรมนะครับ สำหรับ ในรูปแบบของ rune นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ จริงๆมันมีสีเทาด้วยนะครับ แต่ในกิจกรรมเนี่ยเขาเริ่มจากสีเขียวนะครับ สีฟ้านะครับ สีม่วง สีเหลือง แล้วก็สีส้มนะครับ สีส้มนี้ก็จะเป็นคล้ายๆลักษณะถ้าเป็นโปเกมอนก็จะเป็นระดับ S บวกนะครับ ที่ จะมีกิจกรรมมาให้เราสุ่ม แล้วก็ประมูลในตู้กิจกรรมนะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองไป รีวิวการสุ่ม Limited Rune ให้ดูนะครับ อ่า กดไปก่อน สิบ ครั้ง มาดูซิว่าจะมีสีส้มออกมาไหมนะครับ รูปแบบเอฟเฟกต์ค่อนข้างสวยนะครับ อ๋อ ได้อยู่นะครับเนี่ย หนึ่งชิ้น แล้วก็จะได้พวก หินม่วงต่างๆที่เรา นำมาใช้อัพ rune นะครับ อ๋อ รอบนี้ไม่ออกมานะครับ ก็ อ้าว รอบนี้มีมาครับ มีสีส้มมานะครับ สีเหลืองมา สีเหลืองนี่ก็น่าจะเป็นระดับโปเกมอน ถ้าเทียบกับเป็นโปเกมอนก็จะเป็นระดับ S นะครับ อ๋อ ได้มาอีกแล้วครับ อันนี้ก็ status เรากดดูได้นะครับ ตัวนี้เพิ่ม เอช พี เพิ่ม P Attack เอช พี Attack แล้วก็ Attack Bonus นะครับ ก็ค่าก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งเราสามารถไปอัพค่าเป็นเลเวลได้อีกนะครับ สำหรับ rune พวกนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีโอกาสได้เพิ่มนะครับ สำหรับ rune ระดับสูงๆนะครับ ตัว Marvel Rune ก็อัตราการ drop อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับ สำหรับ Common Item ก็โอกาสจะเยอะหน่อยนะครับ อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหกห้า และเยอะที่สุดก็คือ Common Rune นะครับ ตัว Common Rune เนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นไอเทมที่เป็นโซนสีเขียวแล้วก็เป็นหินอัพนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันต่อ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ขอสีส้มเยอะๆหน่อยได้ไหมครับ อยากได้สีส้มอะฮะ สีม่วง อ้าว มาอีกหนึ่งนะครับ มาอีกหนึ่งแล้วนะครับ กระเป๋าเราเต็มหรือเปล่าเนี่ย เขาจำกัดการซื้อหรือเปล่าครับต่อวัน โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกระเป๋า rune กันนะครับ นี่นะครับ ถ้าต้องการ guideline นะครับ ก็ลองกด install ดูนะครับ กดติดตั้งดูทั้งหมดนะครับ นอกจากในส่วนของกิจกรรมแล้วนะครับ ในมุมซ้ายด้านบนนี้ครับ ตรง drop นะครับ เราสามารถไป drop ตรงนี้ได้อีกนะครับ ในแต่ละวันเนี่ย เราจะ drop ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อย ครั้งนะครับ ซึ่งโอกาสในการ drop นะครับ ก็นี่นะครับ ตั้งแต่เริ่มจาก common item นะครับ แล้วก็ common rune ที่เป็นสีเขียวโอกาสจะสูงหน่อยนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราใช้โกสุ่มนะครับ ถ้ากรณีใช้เพชรสุ่มนะครับ ตัว Marvel Rune เนี่ย โอกาส ศูนย์จุดแปดห้า ก็จะเท่าตู้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่ผมกดจากตู้ Limited นะครับ ก็อัตรา drop ตามนี้เลยนะครับ ส่วนที่เป็นสีเทาสีเขียว โดยเฉพาะสีเขียวที่เป็น Common Rune ที่เป็น rune ขั้นต่ำเนี่ย ก็จะมีโอกาส drop เยอะหน่อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูการอัพ rune กันนะครับ ใน rune ตรงนี้ ในกรณีการอัพนะครับ ก็เราจะใช้หินสีม่วงนะครับ แล้วก็ใช้โกในการอัพนะครับ อ่าเดี๋ยวลองผมลองอัพให้ดูนะครับ ตอนนี้ถ้าเราอัพถึงเลเวลหกเลเวลหกมันก็จะได้ได้ status เพิ่มนะครับ ที่บวกเพิ่มเข้ามานะครับ มันตันที่เท่าไหร่เนี่ยเพื่อนๆ โอ้มีถึงสิบเอ็ดอีกนะครับ สิบเอ็ดจะได้บวกเพิ่มอีกไหม ก็จะได้เพิ่มอีกนะครับ ศูนย์จุดแปดสอง แล้วก็บวกอีก ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ มีได้อีกป่ะอ่าได้ถึงเลเวลสิบหกอีก พอสิบหกมันก็จะบวกอีกนะครับ ประมาณนี้นะครับ เริ่มจากเวลหนึ่งนะครับ เริ่มต้นที่ใช้หินม่วง ยี่สิบห้า หินนะครับ แล้วก็โกที่ สามพัน นะครับ นี่นะครับ พอขยับขึ้นมาจากเลเวลสามไปเลเวลสี่นะครับ จะใช้อยู่ที่ ห้าสิบ หินม่วงนะครับ แล้วโกขึ้นมาที่ หกพัน นะครับ เลเวลห้าไปเลเวลหกก็จะใช้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ หินม่วงนะครับ เลเวลเจ็ดไปแปดก็จะใช้ หนึ่งร้อย หินม่วง ใช้โกที่ หมื่นสองพัน นะครับ สิบเอ็ด จากสิบเป็นสิบเอ็ดก็จะใช้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไปถึงเลเวลสิบหกเลยแล้วกัน จะได้ max ตรงนี้ จะได้ status เพิ่มนะครับ อ๋อ จาก สิบหก ก็จะขึ้นไป ยี่สิบเอ็ด ก็ครั้งละ ห้า เลเวลนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในการฝัง rune นะครับ ตัว status ตัวละครก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้พลังมิวทูผมก็อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันหกร้อยยี่สิบสอง แล้วนะครับ พอฝัง rune ลงไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในการรีวิวตู้กิจกรรม ในส่วนของ Limited Rune นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนใดที่เลเวล หกสิบหก แล้วนะครับ ก็เข้าไปทำการสุ่มกันได้นะครับ ถ้าตู้กิจกรรมตรงนี้หมดไปนะครับ ก็เราเข้าไป drop ในส่วนของตู้ธรรมดาได้ ตู้ปกติได้ตรงนี้นะครับ ก็จะมีทั้งส่วนในการใช้ใช้โกในการ drop แล้วก็ใช้เพชรในการ drop นะครับ สำหรับอัตราการ drop ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็พอจะคลายความสงสัยกันได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สงสัยในระบบ rune นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยากจะให้ผมนารูโตะนะครับ รีวิว เกี่ยวกับเรื่องอะไรของเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม บีทเทพมรณะ หรือ Pocket Incoming นะครับ ก็ request กันเข้ามาได้หรือคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ก็ผ่านพ้นไปนะครับสำหรับการรีวิวระบบ rune ในวันนี้นะครับ พบกับผมได้ในคลิปถัดไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามถ้าใครชอบคลิปนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ